ทุกวันอังคาร 5 ทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่าแนะนำว่าต้องดูนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนูนิ่งนิ่งมาแล้วค่ะ
มีจะหลับนะแล้วเดี๋ยวนิ่งๆสะกิดมีนะเข้าใจไหม อ๋อ มาแล้วเหรอ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน กับการทำงานวันแรกหลังเทศกาลแห่งความสุข คงเติมพลังกันเต็มที่สินะ ทุกคนคงรู้สึกกระปี้กระเป๋าเหมือนมีใช่ไหมอ่ะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
เห็นฟีดใน Facebook Fanpage ขึ้นกันรัวๆค่ะถึงภาพบรรยากาศของการพาลูกๆสี่ขาไปเที่ยว บอกเลยว่ามีรู้สึกดีและแอบอิชี่ไปในตัว ดีแล้วค่ะแต่ว่าอย่าลืมรักษาความสะอาดของสถานที่นั้นๆด้วยนะคะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยจะได้มีสถานที่ที่เปิดกว้างสำหรับสัตว์เลี้ยงมากขึ้น เอาล่ะในช่วงแรกค่ะมีอะไรมานำเสนอนิ่งๆด้วยนะ อะไรมันจะดูขนองซ่าขนาดนี้ไหนดูสิ โอ้ โอเค อันนี้ไงนิ่งๆที่มีเคยบอกหนูน้องเหมียวที่แบบฉลาดล้ำอ่ะลูก ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าน้องเหมียวฉลาดยังไง ช่วงเนี้ยนิ่งๆเขาจะมาเล่าให้ฟังไหนดูต่อ
ช่วงเรื่องนอกกรง หลายๆคนอาจจะเคยได้เห็นน้องหมาแสนรู้มากความสามารถกันหลากหลาย เรื่องนอกกรงสัปดาห์นี้เลยอยากนำภาพความน่ารักและแสนฉลาดของน้องเหมียวมาให้ชมกันบ้าง นี่เลย เจ้าสโน เหมียวเลือกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกันอ้วนตุ้มตุ้ยผู้มาพร้อมกับความสามารถในการทายบอลได้อย่างไม่เคยผิดพลาด ดูจากภาพแล้วเพื่อนๆทางบ้านทายถูกเหมือนเจ้าสโนกันบ้างหรือเปล่า แมวอะไรทั้งน่ารักแถมตาไวอีกต่างหาก และถ้าใคร อยากจะตามไปชมความน่ารักของเจ้าสโนแล้วล่ะก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ IG นี้เลยค่ะ
อ่ะนิ่งๆทายสิบอลอยู่แก้วไหนเลือกมาหนึ่งใบ เลือก เอาใบไหน จิ้มมา เอาใบไหน ไม่ต้องคิดนานเอาใบไหนเลือกมีเลือกมา ใบไหน นิ่งๆไม่ต้องถามทุกคนลูกคิดเองได้ไหมล่ะ คิดเองทุกคนเขาไม่รู้ นิ่งๆเอาสักใบทุกคนเขาไม่รู้หรอกว่าใบไหนจะเอาใบไหน เลือกมา เอาไม่ถึงเหรออ๋อต้องใกล้ๆไม่ถึง1 2 3 4เอาใบไหน เลือกสิ ใบไหนใบนี้เหรอ ไม่ต้องถามทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองนิดนึงเลือก นิ่งๆถามทุกคนหรือว่าขู่เขาลูก ถามเพราะๆสิคะลูก เอาใบไหนแล้ว เอาใบไหนอะใบนี้เหรอ นิ่งๆเอาใบนี้โอ้ เปิดเองโอ้ย ลูกสาวฉลาดเหมือนกันนะเราเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมีจะพาทุกคนไปเที่ยวพร้อมๆกับให้หนูนิ่งๆเล่นเกมไปด้วยแต่ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนจะเป็นเกมอะไร <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้ามาสนุกกันค่ะฟลุกแน่นอนเมื่อกี้ฟลุก
ทุกวันอังคาร5 ทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่าแนะนำว่าต้องดูนะคะ
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
ฟลุกแน่นอนเมื่อกี้ฟลุก อ้าวลองอีกรอบ อ้าวเราไปไหน นิ่งๆไม่ต้องถามทุกคนมิบอกแล้ว กลัวว่าถ้าผิดแล้วเดี๋ยวตัวเองจะดูโง่อ้าวเร็วเลือกมาเลือกมา โอ้ไม่ต้องถามมียิ่งไม่รู้เข้าไปใหญ่เลย เอาทุกคนก็ไม่ต้องถามเหมือนกันนิ่งๆถ้านิ่งๆถามว่าจะขู่เขาขนาดนี้ไม่มีใครตอบนิ่งๆหรอกค่ะลูกค้า เอาใบนี้เหรอ โอเค ใบนี้นะใบนี้ โอเค มาดูพร้อมๆกัน 1 2 3เฮ้ย วันนี้หนูดูฉลาดจนแบบแอบน่ากลัวนะคะ เพราะอะไรน่ะเหรอคะ ก็เพราะว่าวันนี้นะคะมีแอมจะพาทุกๆคนไปดำดิ่งพบกับฝูงปลาและสัตว์ท้องทะเลมากมายค่ะ และหลังจากที่เรารับชมเสร็จมีก็จะมีเกมมาให้นิ่งๆร่วมสนุกค่ะ ถ้านิ่งๆทายถูกมีแอมก็จะโดนทำโทษ สดนี้ไม่มีในสคริปต์จะเทสเพื่อ นี่ในกรณีที่ นิ่งๆทายถูกอะเนาะ ถ้านิ่งๆทายผิดนิ่งๆโดนบ้างใช่ปะ โอเคได้จัดไป มาเริ่มอารมณ์มาละ โอ้โหเกลี้ยงกระป๋องเลย
และสำหรับสถานที่ใต้ท้องน้ำสีฟ้าที่มีแอมพูดถึงที่นี่คือ Sea Life Bangkok Ocean World ชั้นใต้ดินสยามพารากอน ซึ่งที่นี่เขามีสัตว์น้ำที่น่าหลงไหลกว่า 6,000 ตัว ที่มาคอยแหวกว่ายต้อนรับนักท่องเที่ยว พร้อมกับโซนต่างๆสำหรับการเรียนรู้ และเปิดโอกาสให้ได้สัมผัสกับสัตว์ใต้ท้องทะเล ชนิดที่เรียกได้ว่าใกล้ชิดมากๆเลยทีเดียว
พี่ตันค่ะ อลังการว่าวังมากตัวนี้
มานี้นะคะถือว่าเป็นตัวเด็ดเลยนะ เป็นพระเอกของโซนแรกโซน Doggy Hideout ของเรา
คืออร่อยสุด
อร่อยสุดใหญ่ที่สุดนะคะอันนี้ปูแมงมุมยักษ์ตัวนี้เป็นปูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยว่าเขาก็จะอาศัยอยู่ตามพื้นทรายแบบนี้นะคะ หรือบางทีก็ปีนตามโขดหินซ่อนตัวอยู่คอยตามหาของกิน โซนนี้ของเราชื่อว่า Shark Mission ตรงนี้ก็เหมือนเป็นมุมจากด้านบนนะคะที่เราจะเห็นพวกเจ้าปลาว่ายผ่านไปผ่านมานู่น
นู่นนู่นโอ้ยตัวใหญ่
จะมีฉลามเสือทรายเหมือนเป็นพระเอกของเราเลยตัวนี้ตัวใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลย นี่ก็จะเป็นโซน อาณาจักรม้าน้ำเจ้าตัวนี้นะคะเขาชื่อว่าม้าน้ำท้องป่อง ท้องเขาก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเจ้าตัวอื่นๆรวมถึงขนาดตัวด้วยก็จะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้จะพิเศษนิดนึงเขาจะอาศัยอยู่ในน้ำที่เย็นกว่าตัวอื่นๆนะเราสังเกตดูในนี้เนาะจะ มีไอเกาะอยู่มีน้ำอยู่
นั่น
นี่ มาแล้วในหนึ่งครั้งนะคะม้าน้ำออกลูกได้เป็นร้อยๆตัวเลย
<laughs> นิ่งๆ เมื่อกี้หนูเห็นแล้วใช่ไหมว่าในภาพเนี่ยพี่เจ้าหน้าที่เขาอธิบายสัตว์แต่ละชนิดไว้แล้วใช่ไหมคะว่ามีชื่อว่าอะไรบ้าง งั้นเรามาเริ่มคำถามกัน กับคำถามที่ว่า ภาพที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่ สัตว์ชนิดนั้นมีชื่อว่าอะไร เลือกตอบ เอานี้เหรอ1 2 3ตึ๊ง นิ่งๆตอบถูก ทำไมเป็นน้ำแล้วทำไมเป็นน้ำ สงกรานต์สินะ จะคิดซะว่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ข้อต่อไป เพิ่มเลเวล และตอนนี้เมียกำลังอยู่ในเรือ ไม่ใช่มหาสมุทรแต่อย่างใดตอนนี้เรากำลังอยู่ในเรือที่ล่องอยู่ในพารากอนนะคะ <laughs> ดูดีอ่ะพี่จันค่ะแนะนำนิดนึงค่ะเราอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในกิจกรรมเรือท้องกระจกนะคะที่ Sea Life Bangkok Ocean World นั่นเอง จะมีปลาฉลามอยู่ 4 สายพันธุ์ แล้วเราก็จะมีพวกปลาที่อยู่รวมกันเป็นฝูงแบบนี้ จะเป็นปลาตัวเล็กๆ มีปลาจระเม็ดไต้หวัน ปลาทูทองอะไรก็ว่าไปเนาะ แล้วก็จะมีพวกปลาอื่นๆอีกบ้างแซมๆเข้ามาค่ะ นี่ ตัวอะไรนะคะ ตัวใหญ่มาก <laughs> ถึงกับ เจ้าตัวนี้ปลาหมอทะเลยักษ์
โห อิ่มไป8 ปีอะตัวเนี้ย
ปลาหมอทะเลยักษ์นะคะ ตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นถือว่าเป็นไซส์กลางๆเย็บเป็นกลางๆ
นี่กลางเหรอคะ
ยังไม่โตเต็มที่นะคะ น้ำหนักอาจจะประมาณ 100 ถึง 150 กิโลกรัมเลย
แล้วตัวเนี้ยคะ
เหมือนกันนะคะ ปลาหมอทะเลยักษ์เหมือนกันในแทงนี้เรามีด้วยกันถึง 3 ตัว นอกจากนั่งเรือท้องกระจกแล้ว เราก็ยังมีกิจกรรมพิเศษด้วยสำหรับท่านใดนะคะอยากจะสัมผัสความตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกตรงนี้นะคะ
กระโดดลงไป
เดินลงไปเอาพูดจริงอันนี้นะคะ กิจกรรมแรกของเรา Ocean Walker ใส่หมวกแบบนี้สีขาวๆนะคล้ายๆกับนักบินอวกาศลงไปเดินข้างล่างใต้น้ำได้ แต่ใครเอ้ยยังไม่สะใจมี Scuba Diving Dive with the Shark กับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของเรา
พี่ที่พาลงไปดำน้ำคู่กันใช่ไหมคะแค่ลงไปหน้าตาดีไหมอะ
บอกเลยว่าที่สุด
อยากลงอะ
ที่สุดนะคะ
ลงได้ไหมอะ เอาล่ะข้อนี้นี่ขอ เพิ่ม step ความยากขึ้นบวกกับความแค้นฝังหุ่น สัตว์ในภาพที่เห็น มีชื่อว่าอะไรนิ่งๆบอกเลยว่าข้อนี้นางไม่น่าจะตอบถูกเพราะว่าอะไรเพราะว่าสัตว์น้องปลาเนี่ยนะที่เราเห็นอยู่ใต้ท้องเรือเนี่ย เห็นไม่ค่อยชัดบวกกับดูสินางไม่ได้สนใจอะไรเลยดังนั้นนางตอบไม่ถูกแน่นอนทายมา1 หรือ 2เร็ว แป้งพร้อม เอาอันนั้นเหรอ นี่ตอบถูก อันนี้เป็นโป้งเนาะ ข้อต่อไป ไม่ได้เดี๋ยวเบรกก่อน ไม่ห้ามเบรกนี่ยังไม่เลอะเลยเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยจะจบรายการอยู่แล้ว เบรกก่อนไม่เบรกมาข้อ3ข้อนี้นะมีบอกเลยว่าเดี๋ยวมีคิดคำถามเอง
ตรงนี้ก็จะมีปลา เพื่อนของเจ้านีโมน้องดอรี่นะคะแต่จริงๆแล้วเนาะเจ้าตัวนี้เขาก็มีชื่อจริงๆของเขาด้วยเขาชื่อว่าปลาขี้ตังเบ็ดฟ้าค่ะมันมาจากอาวุธของเขานั่นเองนะบริเวณโคนหางของเขามันจะมีเหมือนหนามพิษเล็กๆที่เอาไว้ป้องกันตัวได้นะแล้วก็สีของเขาสีฟ้าเนาะ ปลาขี้ตังเบ็ดฟ้านั่นเองตัวนี้ เจ้าตัวนี้เขามีชื่อเต็มๆว่าแอมฟิอูมาหน้าตาจะคล้ายๆงูเนาะแต่ว่าจะมีขาเล็กๆด้วย แล้วจะมีขาเล็กๆนะคะ
ถ้าจะมีขาแค่นี้แนะนำว่าอย่ามี
<laughs> เล็กนิดเดียว
เล็กมาก
นะในถ้ำนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำนี่แหละค่ะในความมืดอันนี้ตัวต่อไปตัวนี้น่ารักมากเขาชื่อว่าปลาถ้ำตาบอดไม่มีลูกตานะคะเจ้าปลาตัวนี้ เขาวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเนาะเพราะด้วยความที่ที่อยู่อาศัยอยู่ในถ้ำไม่จำเป็นต้องมีตาแล้วล่ะใช้อย่างอื่นใช้ประสาทสัมผัสอย่างอื่นในการดำรงชีวิตไป
ไม่จำเป็นต้องมีลูกตาก็ได้
อันนี้ชื่อว่าแมงกระพรุนวงเดือน
ปกติแมงกะพรุนเขาจะอยู่น้ำลึกหรือเขาจะอยู่น้ำตื้น
แล้วแต่ค่ะอยู่น้ำตื้นก็มีนะคะถ้าบางทีมันถึงช่วง ฤดูที่แบบต้องมาหาอาหารอะไรอย่างนี้
เอาละ ข้อนี้จะขอตั้งคำถามรัวๆในภาพที่เห็นสัตว์ชนิดนี้คือสีอะไร นี่บอกเลยค่ะว่าแมงกระพรุนที่ทุกๆคนเห็นนะคะในภาพที่ทีมงานเราไปถ่ายเนี่ยมันแปลกมากที่มันออกมาเป็นสีอย่างที่เราเห็นนะคะเพราะว่ามันเกิดเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างไม่รู้ที่มันออกมาไม่เหมือนกับตาที่เราเห็นกับของจริงดังนั้นคำถามก็คือว่า แมงกะพรุนชนิดนี้สีจริงๆแล้วคือสีอะไรตอบ
ทุกวันอังคาร5 ทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่า แนะนำว่าต้องดูนะคะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
เอาละ ข้อนี้จะขอตั้งคำถามรัวๆในภาพที่เห็นสัตว์ชนิดนี้คือสีอะไร นี่บอกเลยค่ะว่าแมงกระพรุนที่ทุกๆคนเห็นนะคะในภาพที่ทีมงานเราไปถ่ายเนี่ยมันแปลกมากที่มันออกมาเป็นสีอย่างที่เราเห็นนะคะเพราะว่ามันเกิดเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างไม่รู้ที่มันออกมาไม่เหมือนกับตาที่เราเห็นกับของจริงดังนั้นคำถามก็คือว่า แมงกะพรุนชนิดนี้สีจริงๆแล้วคือสีอะไรตอบ อย่าร้องขออย่าเมินเลื่อนตาม มาเร็ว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  ตอบถูก ตอบถูกทุกคนจะตั้งคำถามเองหรือใครจะตั้งคำถามนี้ก็คิดว่าค่าเท่ากันเอาเป็นว่า หมดคำถามยังทีมงาน
รู้สึกเป็นไงคะข้างในเป็นไงบ้าง
รู้สึกเหมือนเป็นจูเลียตค่ะแค่โรมิโออะ
ต้องรอโรมิโอมาเนาะโรมิโอมาอยู่แบบ
สวยสวย
ข้างนอก โซนนี้นะคะเราเรียกว่า living art ค่ะ ศิลปะในท้องทะเล สัตว์ต่างๆ ในท้องทะเลบางทีเขาไม่มีอาวุธสำหรับการป้องกันตัว วิธีที่เขาจะป้องกันตัวได้ก็คือการพรางตัวนั่นเอง ให้กลืนไปกับสภาพแวดล้อมของเขา เห็นไหมปลาสิงโตนะคะส่วน
เวอร์วังมาก
ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่ามีพิษร้ายแรงมาก อยู่บริเวณครีบข้างตัวหรือว่าครีบบนหัวนี่ก็ตามเนาะถ้าเกิดไปจับอะไรอย่างงี้อันตรายนะคะ เจ้าตัวนี้
แปลว่าไม่มีใครกินนางได้
ไม่มีใครกินนางได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทะเลเขตร้อน พบเจอได้ในแถบบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ อันนี้นะคะเราก็เข้ามาในอุโมงค์ใต้น้ำของเราแล้วนะ บางทีน้องก็ต้องการการพักผ่อน
น้องก็ต้องการน้อง
น้องมานอนหลับนะ เจ้าตัวนี้ฉลามเสือดาว สังเกตดูเนาะเจ้าฉลามเสือดาวตัวนี้เขาไม่ได้มีฟันแหลมๆเหมือนฉลามเสือทราย
ค่ะ
ฟันเขาจะเป็นเหมือนฟันบดที่มีขนาดเล็กๆ แต่ว่ามีพละกำลังมาก บางทีเราให้เหมือน พวกสัตว์เปลือกแข็งอะไรอย่างงี้ให้เขากินเขากินได้ นี่เป็นเพนกวินที่ถิ่นกำเนิดของเขาอยู่ที่ขั้วโลกใต้ เขาชื่อว่าเพนกวินเจนทู
สีปากจะมีความแดง
มีความแดงๆส้มๆนะคะ
น้ำเย็นมากอ่ะเพนกวินเขาอึในน้ำอ่ะ โชว์ที่เราได้เห็นไปเนี่ยปกติรอบมียังไงบ้างคะ
ปกตินะคะในวันจันทร์ถึงศุกร์เราจะมีทั้งหมด 3 รอบนะคะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์พิเศษเลยจะมี 4 รอบด้วยกันเราจะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
มันมียังไง
17 พฤษภาคมนะคะ ยังมาทันอยู่ยังมาทันอยู่
ทุกคน ทีมงาน ข้อสุดท้ายแล้วได้ไหม ร่างกายบอบบางอะ ภูมิแพ้มาแล้วเนี่ยข้อสุดท้าย ข้อนี้บอกเลยใครตั้งคำถามนี้อยากตบรางวัลใหญ่ๆอะค่ะเพราะว่ามีเองยังไม่รู้เลยว่าสัตว์ทั้งหมดที่เราเห็นมันมีกี่ตัวกี่ชนิดนิ่งๆ ตอบ ไม่ตอบ <laughs> หมดเวลา ไม่ตอบอย่างนี้แปลว่าไม่รู้บวกกับหมดเวลาอย่างนี้สรุปได้ว่าเดินค่ะทุกคน ปลอเชือกนิ่งๆอยู่ฝั่งนู้น ดึงให้ถูก
Congratulations สำหรับผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้ว
ดึงให้ถูก เอางี้ อยู่เฉยๆทุกคน เอางี้ค่ะ เพื่อความสาแก่ใจของมี เดี๋ยวมีจะเป็นคนเทเอง อย่าทำหาว ชีวิตชิวนะเรา พร้อม เงยหน้าไว้ เงยหน้าอย่าหลบ สาแก่ใจละ พร้อม เดิน แป้งไปไหนอะทำไมอะทำไมโลกนี้มันลำเอียงแบบนี้ ของมีอะไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่นะไม่ no way no พูดไม่ออก รอบนี้ ทำตัวเอง เนี่ย แยกไม่ออกเลยนะไหนน้ำมันไหนน้ำตา เนี่ยหยุดแล้ว เลิกก็ไม่เลิกโวยวาย ลืมตาไม่ได้
ทุกวันอังคาร5 ทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่า แนะนำว่าต้องดูนะคะ